นั่นไร
เจ้าของเนาะ
เนี่ย
ยะสะท่วงลูกเขานั่นไร
ใครจะว่ามันคอยว่าเจ้าเสีย
เออเออตี อ่าวันนี้น้องปลายมีเพลงอะไรลูก
คนบาปที่ฮักอ้ายค่ะ
เออ
เพลงอะไรนะ
ใช่ละเต๋า
คนบาปที่ฮักอ้ายค่ะ
คนบาปที่ฮักอ้าย
มือได้ตายนะ
ได้ปะละเต๋าได้ปะ
ขอคือไกล
คนบาปที่โอเคได้อยู่อ่ะมามา
เลขละออกแปดแปดนะครับ
เนี่ยข่อยว่าแล้ว บอกแล้วว่าออกแปดแปดเขาสิได้หยังระบาดที่นี่
เนี่ยแล้วเจ้าซื้อเลขไทยมันออกเลขเล่าผมเนาะ
น้องไม่ได้บอกเด้อ
เออ ว่าได้บอกดอก นาวิธีเป่งเป่งบริการบอก เสียไปเสียงไปใส่น้ำหาคือเก่าละถุงนั่น
ได้ยังได้ยัง
สีน้ำหาคือเก่าละโอ้ยในเสียงไปข้างล่างมัน
มันสลาดขึ้นเนี่ยมันสลาดขึ้นที่นี่
ตลาดดีดิ โอ้
อ่ะไปตามเขา
อืม
เป็นไง
หาสี่แปดแปด ออกออกอ่าเบอร์โทรศัพท์ข่อยพอดีเลย แมน
จักผู้ใดสิอยากได้ล่ะ
แต่แล้วอาจารย์ผู้สาวเขาอยากได้เลย
โอ้
โอ้ แต่เขาฝันเห็นเขาก็ป่วย
แน่
อ้ายมีเจ้าของแต่น้องก็ฮักคือเก่า แม่นไผสิเว้าว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ ลงมักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจค่อยเพ โตบาปเป็นจังใดเด้ แต่น้องโอเค บาปกะฮักอาย ละแนวหัวใจมักอายแล้ว น้องขอลอดปองแป วแม่นกำต้องน้องกะยา แม่นายมีพันยา ก็มาหาน้องได้บ่ตีอายดอกแน่นอน ละทั้งหัวใจอยากเอาคน ข้าเมียพี่ให้ถึงตาย แต่สิเหตุจังใด เฮาเป็นผู้มาลุน ได้แค่โซน ก็พอแล้ว
น้องสาวลาครับพี่น้อง น้องปลายเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่เบิ่งแย่งน้องน้ำในเด้อครับวันนี้เสียงดีแห้ง
ก็สร้างมันแล้วไผแซวก็บ่สนดอกฉันนี่ขอบอกคนบาปก็มีหัวใจบ่ได้แย่งของเขาแค่ชั่วคราวบาปใจจังใด ได้เห็นหน้าอายหัวใจก็พอมีแหงบ่ได้แสดงแม่นให้เป็นน้อยบ่ว่า ท่านแม่นอายกล้าป่าเมียมาเปียกับน้องอย่าปล่อยให้เหงานั่งเศร้าน้ำตาไหลนองอายมีเจ้าของแต่น้องน่ะหักเบิดใจ เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่เป็นไปได้ให้ป่าเมียมาซาเด้อคุณพี่แห่งใจดีอยู่ใจดีน้องพวกข้าพี่ชายท่านเป็นอายเลือกอยู่กับนางอย่าคิดหยังอันนี้ความหักให้พี่ชายเต็มใจบ่ได้เอาตัวเขาดอกพี่ของดีน้องสิย่อให้พี่ชาย ย้อนหักอายหลายมาตายก็สร้างทอนา ไปแย่งเขามาเวรกรรมอย่าตามสามีขอใส่สาดนะให้ขาแล้วคงบ่ดีแต่ว่าสามีขอมีที่ของใจอายให้ได้เข้าใจบ้านคอยสิกับเจ้าแม่นนอนสนโอแค่ปากแปะอย่ามาโอ้พื้นได้มีความสุขกับไอ้ทั้งวันทั้งคืนมันกลมกลืนชีวิตของน้องแล้วนะ ป้าสาป้าเมียของอายป้าสาป้าเมียของอายทั้งหัวใจน้องที่เป็นคนเบิ่งอย่าไปขังผู้นั้นผู้นี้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 บ่ดีแท้บ่าวพี่ชายไปเว่าใส่ว่าฉันเป็นคนบาปจงโปรดทราบฟังนะบ่สันดอกฉันขอบอกมาฟังไกลๆบาปก็มีหัวใจอยู่เด้อายน้องนี่มักหลายหัวเจ้าบ้านเออ
ยอดครับพี่น้องม่วนม่วน
ค่ะ
เอออ่ะน้องฮักแพงมาลูก
ว้าตาดิเรียกกันร้องเพลงดีนะมึงเนาะ
แน่หาแต่แนวสิว่าเจะของตายอย่างคันพอ
เอานี่ละเขาเรียกว่าตายสองชั้นนะ
โอ้
ตลกก็ว่าจำเป็นต้องไปบูลลี่
อันนี้ก็ให้อยู่มืดมือนี่ขนาด โอ้ยโอ้ยอยู่นี่อดซ่อนแปดแปดว่าเงอ
เออสี่แปดแปดเป็นไหน ฝันนะครับฝันเห็นตา
แห้งก็คือ เอามาเตยได้เลย แต่ว่าก็กังวลเรื่องเนื้อจักหน่อย
ข่อยซื้อตาฝันว่าตาข่อยก็มาถือน้ำเขาตะไคร้
<laughs> เดี๋ยว
ตาเขาตีแปดแปด
ลงไปสิไปขออยู่ข้างล่างอยู่
ขอเรียกบ่
แมน เออ เสียใจใจ <laughs> อ่ะ อ่ะฮักแพงมา เดี๋ยวอีกเหลืออีกเวลาว่าหลายเพลงเดี๋ยวนี้จะให้องค์หญิงอีกสักสองเพลง
ฮักแพง เพลงอะไรลูก
นะครับ
สาวเต็มยิ้มเบาหวานค่ะ
เออเอามาสาวติ๋ม
ฝ่ามากับมาเด้อคนอยู่ข้างนอกกันนะ
ยังเหลืออยู่นะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนพี่น้องด้านนอกโอ้โหนะครับหนึ่งก้อนอยู่ที่
ครับ
อ๋อ
ก้อนละ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทนะครับเซตนี้หกก้อนอยู่ที่ราคาสองร้อยสี่สิบ บาท
ก็จัมโบ้
แต่วันนี้ซื้อบัตรเข้าชมงานหนึ่งร้อยยี่สิบเพิ่มเงินอีกแปดสิบบาทเออเพราะนั้นพี่น้องลดไปได้อีกตั้งเจ็ดสิบบาทคุณเอง
ได้สบู่ไปใส่หกก้อน
เออ หกก้อนแถมก้อนน้อยอีกสาม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องตอนนี้เหลืออยู่สามสิบก้อนเหลือสิบ สามสิบท่านเท่านั้น
เออ
หมดแล้วหมดเลย
สรุปแล้ววันนี้ซื้อลงทุนเพียงสองร้อยบาทได้สบู่เก้าก้อน
ถูก
โอ้โห
แมนได้เก้าก้อนเลย
สุดยอดเลย
นะครับเพราะนั้นพี่น้องเขาที่อยู่ภายรอบนอกเด้อพี่น้องเข้ามาภายในแล้วไม่ได้แล้วนะครับก็พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเท่านั้น
ห้องบัตรแนะนำด้วยนะครับห้องบัตรก็แนะนำให้ด้วย
เออแนะนำน้ำเด้อซื้อบัตรแล้วไป
ว้าย